ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ ขอแนะนำเพจ INBLACK เติมเกม รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน และที่สำคัญนะครับ สามารถเติมได้ทั้ง สอง ระบบไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกัน รวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า สิบ ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ใครสนใจสามารถทักไปได้เลยนะครับ โอเคครับผมก็สวัสดีกันอีกรอบแล้วกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball สองพันยี่สิบสี่ โซน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับ สำหรับในส่วนคลิปนี้นะคนจะทำการพูดถึงการแจกฟรีนะครับนักเตะ Showtime ของปืนใหญ่อาร์เซนอลทุกคนก็คือเป็นแคมเปญของ eFootball Festival Campaign นะครับ ก็จะมีข้อมูลข่าวสารยังไงกันบ้าง มีวิธีรับของฟรียังไงกันบ้างเราทำการรับชมกันในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ ก่อนรับชมคลิปกันก็เหมือนทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะทุกคนก็เรามาเริ่ม ไล่เรียงดูข้อมูลข่าวสารกันเลยแล้วกันนะครับ ว่ามันจะมีวิธีการรับฟรียังไงกันบ้าง แล้วก็มีการแจกฟรียังไงกันบ้างนะครับ ก็อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับว่าคลิปนี้นะครับจะทำการพูดถึงเนี่ยทุกคนเป็น eFootball Festival Campaign นะครับก็คือเป็นการแจกฟรีนักเตะจากปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับก็คือมี สาม ตัวด้วยกันนะครับก็จะเป็นโจจิงโย่ทุกคน แล้วก็มีเบนไวท์นะผมแล้วก็คายฮาเวตนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันเลยแล้วกันนะครับทุกคนเข้ามาตรงนี้ครับทุกคนกดมาเลยนะครับ แล้วมันก็จะขึ้นมาเป็นอีเวนต์แรกเลยทุกคนก็คือเป็น Challenge Event ของ Flexible Showdown วันนี้นะครับ เราก็กดเข้าไปเลยทุกคนกด Enter เข้าไปเลยนะครับ แล้วก็มันจะมีให้เลือกเลยนะครับว่าเราอยากได้นักเตะคนไหนนะครับ ก็คือเราอยากได้นักเตะคนไหนเราก็เลือกคนนั้นไปเลยนะครับ ก็มีทั้งไคฮาเวตนะครับทุกคนเบนไวท์นะครับแล้วก็จอร์จินโยนะครับ ก็คือการเลือกแบบง่ายมากๆทุกคนก็คือ หนึ่ง ดาวนะครับเป็นไคฮาเวตกันทุกคน สอง ดาวนะครับเป็นทางฝั่งของเบนไวท์นะผมแล้วก็ สาม ดาวก็คือจอร์จินโยนะครับผมขอเลือกเป็นเบนไวท์แล้วกันนะครับ ก็เป็นการเล่นกับบอทง่ายๆครับทุกคนเพียงแค่ เล่นให้ชนะแค่สามแมตช์ครับทุกคนก็รับฟรีทันทีนะครับสำหรับนักเตะตามนี้วันนี้ก็คือรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับสำหรับการแจกฟรีนะครับทุกคน ก็ได้ไป สองแสนเก้าหมื่น จี พี นะครับแล้วก็นักเตะ Showtime หนึ่งตัวนะครับก็คือตามที่เราเลือกเลยนะครับส่วนผมก็คือเลือกเป็นเบนไวท์นะครับทุกคนเลือกคนไหนก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับก็แค่นั้นนะครับเมื่อเล่นครบนะครับคนหรือว่าเล่นผ่านอีเวนต์นั้นนะครับก็จะได้รับนักเตะฟรีทันทีนะครับสำหรับ นักเตะที่เราเลือกนะครับก็คือเป็น Showtime ของอาร์เซนอลนั่นเองนะครับ แล้วก็มีรายละเอียดเพิ่มเติมอีกเยอะแยะมากมายตามด้านล่างที่ทุกคนเห็นเลยนะครับทุกคน ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนที่ดูอยู่นะครับ เลือกนักเตะคนไหนกันบ้างหรือว่า เลือกไปแล้วได้ตัวไหนกันแล้วบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาเลยนะครับผมเองก็อยากรู้เหลือเกินว่าทุกคนที่ดูอยู่นะครับได้ Showtime ตัวไหนกันบ้างเลือกนักเตะคนไหนกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้ทุกคนหากผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กำลังใจกันเหมือนเดิมทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
It forward.